เขาประกวดกันแล้ว
อี กไม่กี่วินาทีแล้วคุณผู้ชมเราจะรู้แล้วว่าใครคือมิสทิฟฟานี่2024
ถูกต้อง
นะใครจะคว้ามง
ค่ะ
MTU 2024 ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาทำความรู้จักกัน
อืม ค่ะ
คือเวทีนี้เนี่ยเวทีหาสาวทรานหรือว่าสาวประเภท
ถูกต้อง
2 นะฮะ
ค่ะ
ที่สวย
อ่า
เก่งฉลาดครบทุกด้าน
อืม
ถ้าเวทีมิสทิฟฟานี่แม่นึกถึงใครบ้าง
น้องปลอย
ปอยตีชดา
ฟิล์ม
น้องฟิล์ม
ฟิล์มเพราะว่าทำงานกับพวกเรานะน้องปลอยนี่หูถือว่าโกอินเตอร์นะประสบความสำเร็จนะทั้งแบบว่าด้านชีวิตคู่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งด้านหน้าที่การงานแล้วเรามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนผู้หญิงมาก
ใช่
เราเป็นผู้หญิงเองเรายังอายเลยอะทำไมน้องปอยน่ารักน้องปอยสวยรวมถึงน้องฟิล์มฟิล์มก็น่ารักเนาะก็คือแบบว่าเคยทำงานแบบเป็นพิธีกรที่ช่องเราด้วยเนาะ
ค่ะ รวมไปถึงค่ะน้องโยชิ
ค่ะ โยชิก็น่ารัก
โยชิน่ารักมากคุณผู้ชม
น่ารักอุ้ยเป็นพรีเซนเตอร์ต้องหลายตัวเธอหลายคนบอกว่าประกวดทำไม
นี่ ค่ะ
มีกระแสข่าวว่าประกวดทำไมมิสทิฟฟานี่แล้วประกวดแล้วอ่ะคนเหล่านี้อ่ะเขาจะมีงานไหมคนเหล่านี้เขาจะไปทำอะไร
ค่ะ โอ้โห
ก็มีนะโท
คือต้องบอกว่ารุ่นพี่ทิฟฟานี่แต่ละคนนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
เขาทำงานในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นเลยรวมไปถึงค่ะงานอื่นๆเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำงานในวงการบันเทิงหรือทำงานโกอินเตอร์ก็ได้ด้วยเช่นกัน
อ่า เป็นนางแบบเดินแบบนะคะเล่นละครเล่นภาพยนตร์
ค่ะ ใช่
หลายอย่าง
ซึ่งปีนี้คอนเซปต์ค่ะของการประกวดมิสทิฟฟานี่ครั้งที่ 25 นะคุณผู้ชมมาในคอนเซปต์ที่ว่า
อืม ค่ะ
TheFutureIsYours ค่ะโลกใหม่ที่คุณนิยามเอง
โอ้ย
สาวงามแต่ละคนคุณผู้ชม30สาวงามเนี่ยนะ
ค่ะ
ปีนี้เขาเรียกว่าสายแข็ง
อืมสายแข็งจริง
ปีนี้มีแต่ตัวเต็งๆมาปะกันมาเจอกันในเวทีนี้ค่ะและต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากหลายรูปแบบมาก
ๆอื ม
มีทั้ง เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็มี
ค่ะ
นะแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมก็มีรวมไปถึงค่ะอีกหลากหลายคนเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจับตามอง
ใช
จับ่จ้องเลยว่าใครจะคว้ามง
ไม่แล้วบางคนน่ะเราไม่คิดว่ามาประกวดมิสทิฟฟานี่นะ
จริง
เหมือนผู้หญิงมาก
จริง
เหมือนผู้หญิงมากแล้วแบบว่าการพูดแบบว่าหุ่นรูปร่างแล้วก็เนี่ยอย่างแบบว่าหลายๆท่านนะคะที่แบบว่าเข้ารอบประกวดมารอบแรก30คนใช่ไหมแล้วเขาก็จะคัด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 แล้วก็เอามาเล่นซีรีส์ด้วยนะเขาจะมีการคัดคัดแล้วก็หาเฟ้นหาแบบว่านางเอกมาเล่นซีรีส์คู่กับนักแสดงแบบว่าชั้นนำด้วยนะโทหลายอัน
เรียบร้อย ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะมีความพิเศษมากมายและคณะกรรมการแต่ละคนนี่ก็คือแบบ ตัวท็อปของวงการบันเทิงเลย
ใช
น้องๆเนี่ยทั้ง30คนเนี่ยกว่าจะผ่านด่านได้แต่ละด่านไม่ได้ง่ายนะ
อืม
ที่ยากสุดรู้ไหมตรงไหนแม่
อะไรคะ
ห้องดำคุณผู้ชม คือเขาจะมีคณะกรรมการนั่งสัมภาษณ์
ค่ะ
และก็ต้องถามคำถามแบบเอากึ๋น
แรงๆเหรอ
ถามคำถามแรงๆอย่างเช่น
อืม
เลือกตั้งเนี่ยคุณเลือกใครที่ผ่านมาคุณเลือกพรรคไหน
อ่า ค่ะ
คุณเลือกเขาเพราะอะไร
อืม
และจะทำยังไงให้โน้มน้าวฉันไปเลือกอีกพรรคหนึ่ง
อ่า
อย่างเงี้ยจะต้องโน้มน้าวยังไง
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างยาก
เอ อยากยากยากนะคะ
เนี่ย
ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ skill
ใช่
skill แบบว่าต้องคิดทันคิดเร็วตอบคำถามมีความรู้นอกจากจะสวยอย่างเดียวแล้วต้องแบบตอบฉะฉาน
ค่ะ นี่ ค่ะ
มีความแสดงความสามารถได้ด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่ามาเดินสวยอย่างเดียวนะเดี๋ยวนี้อะเขาอ๋อแล้วในการที่เขาคัดรอบประกวดเนี่ยเขามีโต้วาทีด้วยนะโท
ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ นี่คือเขาเรียกว่ารอบดีเบต
ใช่ดีเบตโต้วาทีด้วย
อันนี้คือดี
เออ
ของมิสทิฟฟานี่เลยนะเพราะอะไรว่าเพราะว่าคนจะได้เห็นถึงทัศนคติของน้องๆแต่ละคน
ค่ะ ค่ะ
ว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขามีทัศนคติอะไรบ้าง และการดีเบตกันเนี่ยเขาบอกว่ามันสนุกตรงของสาวสอง
อืม ใช่
สาวสองเขาจะมีคำศัพท์ที่มันแปลกๆคำศัพท์แป่ลกๆแล้วการชักจูงหรือการโน้มน้าวทำให้เราเนี่ยเข้าถึงคำพูดของพวกเขาด้วย
แปลกๆใช อื
เอาส
มใชิ่แต่ว่าเราก็ว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีนะที่แบบว่า
ค่ะ
นอกจากแบบหุยเธอผู้ชายนะมาเป็นผู้หญิงแล้วสวยขนาดเนี้ยจนได้มงมีความสามารถมีความเพียบพร้อม
ใช่ อืม อืม
มันแบบว่าองค์รวมอะหลายสิ่งนะ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันแล้วคุณผู้ชมค่ะเราจะรู้กันแล้วว่าใครคือมิสทิฟฟานี่ครั้งที่25นะฮะหรือคนที่25นะ
อ๋อ ลุ้นลุ้นลุ้น ค่ะ คนที่25
เนาะ
คนที่ 25
นะฮะ กับคอนเซปต์ที่บอกว่า TheFutureIsYours โลกใหม่ที่คุณนิยามค่ะ
โอ้ยตายแล้วรอรุ้นเนาะเออ
เนาะ